สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่กำลังรับชมช่องป๋าเนินบอลเต็ง ก่อนจะไปชมฟุตบอลในคืนนี้ เรามาสรุปผลเมื่อคืนกันครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างทีมดอร์ทมุนด์รับการมาเยือนของเบชิกตัส ป๋าเนินให้ต่อทุกราคาเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ก็ถล่มเบชิกตัสไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ใครที่ตามป๋าเนินอยู่ ก็บวกกันยาวๆครับผม มาดูฟุตบอลในวันนี้อีกครับ ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ระหว่างทีมยูเวนตุสรับการมาเยือนของมันโม่ คู่นี้ก็สนุกอีกครับ ป๋าเนินก็ให้ต่อเจ้าบ้านทุกเรทราคาอีกครับผม ใครมีความคิดเห็นตรงกับป๋าเนิน ก็ตามกันไปได้เลย รีบๆไปจองตั๋วกันได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องป๋าเนินบอลเต็งด้วย